เศรษฐีผู้หนึ่ง ใช้ชีวิตทั้งชีวิตสะสมสมบัติ เขาเก็บทองไว้ใต้เรือน ไม่เคยแบ่งปันให้ใคร ทุกคืน เขานับมันด้วยใจหวาดกลัว ว่าจะมีคนมาแย่งไป เมื่อสิ้นลมหายใจ เขาตื่นขึ้นอีกครั้ง ท่ามกลางกองทองที่ไหม้กลายเป็นเถ้าถ่าน เขากลายเป็นเปรต ก้มเก็บเศษเถ้านั้นด้วยความหลง พระรูปหนึ่งเดินผ่านมา เห็นเถ้าทองที่ยังอุ่นในหมอก ท่านกล่าวเบาๆว่า สิ่งที่เจ้าหวง มันไม่เคยเป็นของเจ้า เปรตร้องไห้ เถ้าธุลีค่อยๆปลิวสลายไปในลม แล้วในวินาทีนั้น เขาเพิ่งเข้าใจว่า ทรัพย์ที่แท้จริง คือใจที่รู้จักปล่อยวาง